เห็นชื่อบุคคลภายนอก3คนที่คุณอนุทินเชิญไปกินเค้กส้ม ก็น่าจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีที่มาจากบุคคลภายนอก คือคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ อดีต CEO ปตท. ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายเอกนิติทัณฑ์ประภาสอธิบดี กรมธนารักษ์ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายศรีอาศักดิ์ พวงเกตแก้ว อดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง ประชาชนรู้จัก การนำมาเป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลในโควต้าคนนอก ก็เป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่สังคมคาดหวัง แต่ถ้ามีเพียง3คน ก็ไม่น่าจะเพียงพอ ผมจึงอยากจะเห็นบุคคลภายนอก ที่เข้ามานั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีสักครึ่งครม.โดยใช้โควต้าในสัดส่วนที่พรรคประชาชนสละสิทธิ์ คือครึ่งหนึ่งประมาณ 17-18 ตำแหน่ง ถ้าเราได้น้ำดีมาสักครึ่งหนึ่งเมื่อผสมกับนักการเมืองน้ำเน่า ก็อาจจะทำให้น้ำดีได้ แต่ถ้าหากว่านักการเมืองน้ำดี หรือรัฐมนตรีน้ำดี มีเพียง3คน 4 คน 5 คนจำนวนน้อย เมื่อผสมกับนักการเมืองน้ำเน่าจำนวนมาก ก็ไม่สามารถจะแก้ปัญหาน้ำเน่าได้ จึงฝากไปยังคุณอนุทิน ควรจะเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกที่เป็นมืออาชีพ มีประวัติดี มีฝีมือ มีความรู้ความสามารถ มานั่งในครม.สักครึ่งหนึ่ง 17-18 ตำแหน่ง ส่วนที่เหลืออีกครึ่งก็เป็นของนักการเมืองว่าไปตามโควต้าแก๊งกวน บอกกับนักการเมืองว่าอีก4 เดือนจะยุบสภาแล้วไม่ควรจะมานั่ง กลับไปเลือกตั้งดีกว่า ลงพื้นที่ไปหาเสียง เสร็จจากการเลือกตั้งแล้วค่อยมาว่ากันในโควต้านักการเมือง ครั้งนี้เปิดโอกาสให้กับมืออาชีพ บุคคลภายนอก มากอบกู้ภาพลักษณ์ของรัฐบาล ฝากคุณอนุทินไว้ เพื่อโปรดพิจารณายังมีเวลาที่จะแก้ไขได้ครับ